มาจับพิรุธกันหน่อยดีไหมคะกับกรณีเรื่องของตึกสตง.ที่ถล่ม กับเรื่องของนอมินีที่มากินรวบในหลายๆโครงการของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ จะพาไปดูกันที่ดร.มานะนิมิตมงคลประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้มีบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างชาวจีนเนี่ยนะคะเข้ามาในไทยเนี่ยให้ทุกคนทายว่ามีกี่บริษัทติ๊กตอกติ๊กตอก500ค่ะทุกคนคะ เกือบ500บริษัทมีทั้งขนาดเล็กและใหญ่นะแต่ถ้ามองถึงบริษัทที่ใช้คนไทยเนี่ยนะคะเป็นนอมินีเป็นบริษัทของคนจีนขนาดใหญ่มักเข้ามารับงานก่อสร้างของหน่วยงานรัฐค่ะ ซึ่งถ้ามองตามกฎหมายเนี่ยนะคะบริษัทก่อสร้างของนอมินีเนี่ย มักขาดผลงานอ้างอิงค่ะทุกคนที่จะไปรับงานได้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นทำไงคะ ก็ต้องมีการไปจับมือกับบริษัทไทยนี่แหละ นะ จับมือกับบริษัทไทยค่ะ ให้ใช้คนไทยนี่แหละเป็นนอมินี นะ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทุนเทคโอเวอร์บริษัทหรือว่า จอยเวนเจอร์ ก็ตามการตรวจสอบว่าบริษัทต่างชาติมีนอมินีหรือไม่เนี่ย คุณมานะบอกว่ากลไกของกระทรวงพาณิชย์ไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะแต่ถ้าเป็นกลไกของสำนักงานปปง.อันเนี้ยสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้นะ และอำนาจสั่งการที่แท้จริงเนี่ยก็สามารถสืบทราบได้ โดยเฉพาะมีการสืบทราบนะคะว่าบริษัทจีนที่ส่งเหล็กไปในการก่อสร้างตึกสตง.เนี่ยเคยถูกกระทรวงอุตสาหกรรมบุกยึดเหล็กที่ไม่มีคุณภาพมาแล้วหลายหมื่นตันนะ ทีนี้ปกติการทำธุรกิจ กลุ่มทุนจีนเนี่ยเขากินรวบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะคะเช่นเดียวกับการทำธุรกิจก่อสร้างที่ทุนจีนเนี่ยก็มักมากันเป็นเครือข่ายนะ โดยธุรกิจก่อสร้างจีนที่มาเป็นเครือข่ายเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนนะย้ำว่าส่วนหนึ่งนะคะ จึง มีความได้เปรียบอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยโดยปกติค่ะการรับงานภาครัฐเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีพวกพ้องนะเพราะฉะนั้นบริษัทก่อสร้างนอมินีเนี่ยก็ต้องมีนักล็อบบี้คนไทยค่ะที่ติดต่อหน่วยงานราชการได้นะ ซึ่งมีแบบรับงานด้วยตัวเองหรือว่า subcontract ทีนี้ไปดูพิรุธตึกสตง.กันหน่อย กรณีตึกสตง.ที่กำลังก่อสร้างแล้วมันถล่มเนี่ยนะคะ ทางหน่วยงานหมายถึงหน่วยงานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยนะคะเขาได้เข้าไปเป็นผู้สังเกตการณ์ในข้อตกลงโครงการคุณธรรม ซึ่งก็มีการติดตามงานแล้วก็มีการบันทึกการประชุมในระบบออนไลน์ หากต้องมีการรื้อหาหลักฐานเนี่ยก็สามารถนำมาย้อนดูย้อนหลังได้นะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือ หลังเกิดเหตุเนี่ย อย่างที่เราได้เห็นข่าว มีชาวจีนค่ะ ฝ่าฝืนนะคือเข้าไปขนเอกสารออกมาถือเป็นความผิดปกติ ถ้าหากตรวจสอบแล้วเจอเรื่องผิดปกติเนี่ยนะคะ ตัวแทนหน่วยงานในโครงการข้อตกลงคุณธรรมเนี่ยสามารถเรียกดูเอกสารได้ ซึ่งเห็นว่าศาลก็ตัดสินจำคุกไปแล้วนะคะ ชาวจีนที่ไปขนเอกสารออกมาเนี่ย ทีนี้หากมองในภาพรวมการก่อสร้างของหน่วยงานรัฐเนี่ยนะคะ มักมีการคอร์รัปชันค่ะ มักมีการคอร์รัปชันใช้คำนี้ก็ถูกนะคะ เพราะจะไปเหมารวมว่ามันมีคอร์รัปชันทุกๆโครงการคงไม่ได้เนาะ เอาเป็นว่ามักมีนะ ถ้าเป็นการสร้างอาคารเดียวเนี่ย เขาบอกมีปัญหาไม่มากค่ะ แต่ถ้าเป็นอาคารสูงเนี่ยอันเนี้ยมักจะมีปัญหาซ่อนอยู่ เลยทำให้เมื่อเกิดเหตุตึกสตง.คนทั่วไปเลยไม่ค่อยเชื่อ ซึ่งอาจมีปัญหามาจากการออกลดต้นทุน แนวทางแก้ไขทุนนอมินีถามว่ามีไหมนะ ดร.มานะ บอกว่าต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันเป็นโลกาภิวัตน์ที่ต้องมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี แต่สิ่งสำคัญก็คือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องมีการบังคับใช้อย่างจริงจังค่ะ หากมีการกระทำความผิดก็ควรลงโทษอย่างเข้มงวด เพราะฉะนั้นรอดูกันนะคะว่ากรณีที่ตึกสตง.ถล่มเนี่ย จะหาสาเหตุที่แท้จริงได้หรือไม่ และจะสามารถหาตัวผู้กระทำผิดมาได้หรือเปล่าก่อนที่จะนำไปสู่การลงโทษอย่างเข้มงวดที่ว่านี้นะคะ